สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่มาถึงตี 2 <laughs> ล้อเล่นครับ ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มครึ่งครับ ก็อากาศก็หนาวมากเลยฮะ ก็มื้อเย็นครับ ขอตังค์หน่อยดิ ขอตังค์หน่อยดิ เออ เชี่ย มาม่าสองคาบแล้วก่อน ทรมานจัดเลย เจ็ดแม่ อุ๊ย เชี่ย ไม่โดน
ไม่โดน
แม่ หลอกให้พี่ตกใจ แดกเบิดบ่นอกูมาม่า ไว้เจอกัน EP ต่อไปครับ